งานโครงการพัฒนาตามพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานไว้ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้น มิใช่มีเพียงแต่ด้านการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติหรือการพัฒนาส่งเสริมอาชีพเท่านั้น เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้โดยเสด็จพระราชดำเนินเพื่อทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานงานศิลปาชีพให้กับราษฎรด้วย และเกิดเป็นศูนย์ศิลปาชีพจังหวัดแม่ฮ่องสอนในพระบรมราชินูปถัมภ์ดังได้ปรากฏชัดเจนอย่างเป็นรูปธรรม และศูนย์ศิลปาชีพจังหวัดแม่ฮ่องสอนในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้เป็นศูนย์กลางในการผลิตอนุรักษ์และรวบรวมศิลปะวัฒนธรรมพื้นเมืองซึ่งมีทั้งชาวไทยใหญ่และชาวไทยภูเขาอันหลากหลายจนเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งด้วย ในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินเพื่อทอดพระเนตรความก้าวหน้าโครงการพัฒนาตามพระราชดำริจังหวัดแม่ฮ่องสอนและทรงเยี่ยมราษฎรอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์ศิลปาชีพแผนกหม่อนไหมที่บ้านห้วยเดื่อ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อทอดพระเนตรการประกวดผลงานศิลปาชีพและทรงเยี่ยมราษฎรและกลุ่มสมาชิกศิลปาชีพ เมื่อเสด็จถึง อธิบดีกรมวิชาการเกษตรและคณะทำงานโครงการพัฒนาตามพระราชดำริเฝ้ารับเสด็จและถวายการต้อนรับ เสด็จทอดพระเนตรผลงานลายผ้าโบราณพื้นเมืองและประทับยังพลับพลาพิธี อธิบดีกรมวิชาการเกษตรกราบบังคมทูลถวายรายงานการประกวดลายผ้าโบราณผ้าทอพื้นเมืองและการประกวดผลงานศิลปาชีพด้านอื่นๆและเบิกผู้เข้ารับพระราชทานรางวัลตามลำดับ ต่อจากนั้นอธิบดีกรมวิชาการเกษตรนำเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆที่จัดถวายตามลำดับดังนี้ ทอดพระเนตรการสาวไหมของสมาชิกปลูกหม่อนเลี้ยงไหมบ้านห้วยเดื่อจำนวน สิบสี่ ราย ทอดพระเนตรเส้นไหมที่กลุ่มสมาชิกหม่อนไหมบ้านห้วยเดื่อผลิตได้และส่งถวายไปยังศูนย์ศิลปาชีพสวนจิตรลดา ทอดพระเนตรการทอผ้าไหมและผลงานการทอผ้าไหมของสมาชิก ทอดพระเนตรการทอผ้าขนแกะของกลุ่มสมาชิกศิลปาชีพบ้านห้วยห้อม อำเภอแม่ลาน้อยที่มาเฝ้ารับเสด็จ ทอดพระเนตรผลงานของกลุ่มเกษตรกรเพาะเห็ด ได้แก่เห็ดหอมและเห็ดนางรมเป็นต้น ทอดพระเนตรการคั่วชาใบหม่อนของกลุ่มสมาชิกบ้านห้วยเดื่อ ซึ่งนอกจากจะใช้ใบหม่อนเลี้ยงตัวใหม่แล้ว ผลผลิตจากต้นหม่อนอีกส่วนหนึ่งจะนำใบหม่อนมาคั่วแทนใบชา ซึ่งมีคุณค่าทางอาหารสูง มีผู้นิยมบริโภคจำนวนมาก โดยกลุ่มสมาชิกผลิตเพื่อจำหน่าย ทำให้มีรายได้เพิ่ม ต่อจากนั้นได้ทอดพระเนตรผลงานของกลุ่มสมาชิกศิลปาชีพจากอำเภอต่างๆได้แก่ กลุ่มทอผ้าพื้นเมืองชาวเขา กลุ่มจักสานไม้ไผ่ กลุ่มศิลปะประดิษฐ์เป็นต้น และทรงรับซื้อผลิตภัณฑ์ศิลปาชีพจากกลุ่มสมาชิก นอกจากนั้นยังได้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานเงินกองทุนให้กับกลุ่มสมาชิกศิลปาชีพ เพื่อนำไปไว้ใช้เป็นกองทุนหมุนเวียนของกลุ่มต่อไป ต่อจากนั้น สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเยี่ยมราษฎร ซึ่งเป็นกลุ่มสมาชิกศิลปาชีพจากอำเภอต่างๆ ได้นำผลงานมาถวายเพื่อทอดพระเนตร และทรงรับซื้อผลิตภัณฑ์ไว้ทั้งหมด และผู้เข้าเฝ้าอีกบางส่วน จะเป็นบุตรหลานของสมาชิกที่เรียนดีแต่ยากจน จะพระราชทานทุนการศึกษาให้ หรือไม่ก็ส่งรับเข้าเป็นนักเรียนศิลปาชีพ ส่งไปฝึกอบรมที่พระตำหนักภูพิงราชนิเวศ หรือศูนย์ศิลปาชีพสวนจิตรลดา และบางส่วนผู้ที่เข้าเฝ้า จะเป็นคนไข้ ซึ่งจะส่งให้คณะแพทย์ที่ตามเสด็จ ตรวจรักษา หากมีอาการป่วยมาก ก็จะส่งต่อเข้าโรงพยาบาล และส่งรับเอาไว้เป็นคนไข้ในพระองค์ต่อไป ด้วยพระเมตตาที่ทรงมีต่อเหล่าพสกนิกรผู้ยากไร้ ไม่ว่าจะทุกข์ร้อนในเรื่องใด องค์พระแม่ของแผ่นดินก็จะทรงพระราชทานความช่วยเหลือให้พ้นทุกข์เหล่านั้นได้ ในส่วนผู้ที่มีความรู้ความสามารถ หรือมีพรสวรรค์ด้านงานศิลปะ ก็จะทรงสนับสนุนให้สร้างและผลิตผลงานด้านศิลปาชีพ อันทรงคุณค่ายิ่ง จนได้รับการยอมรับโดยทั่วไปว่า ศิลปาชีพก็คือศิลป์ของแผ่นดินอย่างแท้จริง